เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black โตวันนี้ก็อยู่กับเกม Seven Knights Rebirth เองนะทุกคน เออ ก็วันนี้เป็นวันแรกเนาะที่ทางพลานอสได้ทำการเข้าสู่เกมเนาะเกมก็ทำการปิดอัปดงอัปเดตอะไรเรียบร้อยเลย ก็เดี๋ยวเรามารับของอัปเดตกันนิดนึง
อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะคะ
อ่าแล้วก็โค้ดใหม่ก็มาเรียบร้อยแล้วนะก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะกรอกไปเรียบร้อยแล้ว เออผมเองก็มารับของฟรีก่อน หนึ่ง
อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะ
อ๋อ แล้วก็อันนี้จบแล้วนะ นี่อันนี้ก็จบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็โอ้ arena real time กับเซนาครับก็เพิ่มเข้ามาแล้วนะตรงนี้ จริงๆก็มีอยู่แล้วหรือเปล่าวะ
ดูเหมือนจะมีจดหมายมาส่งนะคะ
อ่ะรับมา สี่พันเพชร
อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะคะ
ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวผมจะ มาทำการสุ่มหาพลานอสนะ
ยินดีต้อนรับจ้า
เออเรื่อง skill อะไรพวกนี้เดี๋ยวผมค่อยไปรีวิวในคลิปอันนี้ก็แล้วกันคลิปรีวิวตัวละคร ก็วันนี้ผมมีอยู่ประมาณสามสิบตัวกับอีก ห้าหมื่น เพชร ห้าหมื่นเจ็ดพัน เพชรนะ ก็เท่ากับว่าผมจะได้ สามการันตี มาดูกันว่าผมจะสุ่มได้ พลานอสดาวหกไหมแต่ผมคาดหวังว่าจะเอาดาวหกนะเพราะว่าตัวนี้ผมค่อนข้างอวย งั้นก็ ลุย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 
ขอให้ฝันเป็นจริง
ลุยกันเลย ขอให้ฝันเป็นจริง มาถึงก็เปิดเกลือไปเลยไหม แต่ถ้าบอกไว้ก่อนนะ ถ้ามันเกลือมากๆผมเอาดาวสองพอ เออมีงบมีงบแค่ดาวดาวสองแล้วหกหมื่นนะ คิดไปเลย ขอหกได้ปะอยากได้หกอะตัวอวยอะ ตัวใช้ดาบใช้ดาบเนี้ยส่วนใหญ่อวยหมดอะ โอ้ยจะว่าไปมันมีไก่ตัวใหม่ด้วยเหรอ โอ้นี่ไงตัวใหม่ตัวใหม่ มาไหม
ฉันคือผู้แทนสูนสวรรค์ จะคอยคุ้มครองพวกท่าน
อืม แต่ลินมาก่อน <laughs> หลุดเลทแต่ถือว่าหลุดเร็วอยู่ โอ้เปิดมาหลุดเลทเลยอะ ดาวหกนี่คงเป็นเป็นได้แค่ฝันนะ ปกตินี่ผมไม่ค่อยเปิดตัวละครดาวหกเท่าไหร่นะ โอ้แต่เจออย่างนี้ไปก็ไม่ไหวอะเนี่ย มาตัวแรกก็ผมสองร้อยเลย ไม่น่าพูดเลยว่าจะมาเปิดดาวหกลุงนี้บอกว่ามาเปิดดาวสองพอ อ่ะการันตีมาละหนึ่งตัว
โลกที่ล่มสลายของฉัน จะสถาปนาขึ้นใหม่ด้วยมือคู่นี้ ฉันจะจบเรื่องนี้ให้เองจงหายไปซะ ฉันจะสร้างโลกขึ้นมาใหม่
เนี่ยฉันจะสร้างโลกขึ้นมาใหม่ ของโคตรดีมา ที่เดี๋ยวผมกดรัวๆแล้วก็แล้วกันไหนน้อยเอาดาวสองก่อน อ๋อนี่ไงจุลงโอเคได้จุลงมาละสบายสบาย คาดหวังดาวสองก่อนเลยตอนเนี้ย ดาวหกดาวหกอะไรไม่ไม่ไม่คาดหวังละเอาสองเอาสองให้รอดก่อนแล้วกัน โอเคโอเค อ่าโอเคหลุดยับยับว่ะ เออ ไม่ต้องเอาละมั้งหกหกอะไรเนี่ย เปลืองมาหน่อย สองพอ ไม่เอาสุดเลยอะ แล้วหลุดทุกรอบด้วยนะ อ่ะพอพอตัดสินใจละเอาแค่สองพอละ มาขาดหนึ่งตัว ส่วนเดี๋ยว test เดี๋ยวจะ test ได้ทีหลังแล้วกัน อุ้ย โอ้โอ อ้าวอย่างนี้อย่างนี้ก็ไปต่อดีครับ อย่างนี้ก็ไปต่อดีครับได้มาขนาดนี้ กี่ตัวแล้ววะ
คงไม่ยากนักหรอกค่ะ
คงไม่ยากนะหรอกค่ะ จะยากไหม มีสี่ตัวแล้วเนาะเท่ากับ ดาวสามแล้วเหรอ ดาวสาม ขาดสามตัวใช่ไหม
ยินดีต้อนรับจ้า
มา ขาดสามตัวก็ต่อ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
ลุยต่อเลยหกแน่นอนเอาให้หกเลย โอ้โหตะกี้ได้เบิ้ลสองนี่คือแบบ ใจฟูเลยว่ะ ออกก่อนได้ไหม ขาดสามเองอะ มา ขาดสองขาดสอง ขาดสองตัว เธอนะเธอนะเธอนะ ออกก่อนได้ไหมอ่ะโอ้โห จะการันตีแล้วอ่ะ มา เออ โอเคทองบนทองบน โอเคคันหนึ่งคันหนึ่ง คันหนึ่งตัวคันหนึ่งตัว เออคันหนึ่งตัวคันหนึ่งตัว คันหนึ่งตัวเองอะ เอาก่อนไม่ได้หรอ ไม่ หมด เกลี้ยงแล้ว เอ้ยแต่ยังก่อน
คงไม่ยากนักหรอกค่ะ
คงไม่ยากนักหรอกค่ะ ไม่ยากงั้นหรอ
โอกาสครั้งนี้ต้องคว้าเอาไว้ให้ได้
ต้องคว้าไว้ให้ได้ใช่ปะ งั้นเดี๋ยวผมสกิปไปเลยแล้วกันนะ อ่ะมา ผมไปหาเพิ่มมาแล้วทุกคน หาได้ประมาณนี้ เออ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะยี่สิบโล ก็เดี๋ยวผมไปรับเพชรเพิ่มเติมจากตรงนี้ตรงนี้มาก่อน นี่ เอาขาดสิบเพชร อ่านี้เราสำรวจไป แป๊บนึงนะ นี่นี่รับเพชรฟรีจากตรงนี้ด้วย
อยากเรียน
คืออะไรที่ได้เพชรฟรีช่วงนี้ทำทำหมด โอกาสสุดท้ายของเรา จะมาถึงแล้วงั้นเหรอ หมดแล้วปะ อะไรที่ได้เพชรผมผมขอรับมาก่อนนะ นี่เลย อันนี้ไม่ได้เพชรอ่าอันนี้เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมารับ
สวัสดี
มาทุกคน ยี่สิบตัวเอ้ยสามสิบโล เดี๋ยวต้องไปหาเพิ่มอีกห้าร้อยป่ะ ไม่รู้ว่าออกก่อนไหมมาขาดตัวเดียวเท่านั้นลุย
ขอให้ฝันเป็นจริง
ขอให้ฝันเป็นจริง ฝันเป็นจริงไหมล่ะขอให้ฝันเป็นจริง อ่า ขอให้ฝันเป็นจริง โอ้โอ ขาดหกโลทุกคน
ขอให้โชคดีนะ
โอเคก็เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคลิป test เดี๋ยวมาแน่นอนเนาะใครที่รอคลิป test ก็สามารถรอได้เลยก็ยังไงก็ได้เห็นแน่นอนพารานอสดาวหกนะก็โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งและการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจ้าเน่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ